ได้ยินเสียงแมวร้อง ไม่อยู่หลังบ้านแล้วเหรอ เห็นไหมนกร้องดังเลยขึ้นมา ขึ้นมาเร็วมา เร็ว อ่ะเร็วสัญชัย ขึ้นมาเอง อ่ะไม่ต้องช่วย ขึ้นมาบันไดแค่สองขั้น ฝึกหน่อยสัญชัยฝึกหน่อยเร็วขึ้นมา มา มา มาเร็วเดี๋ยวสัญชัยต้องไปฉี่มา มา ไม่กลัว เร็ว เร็วสัญชัยขึ้นอ่ะอึ๊บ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  เร็ว สัญชัยเอ้ยสัญชัยสัญชัยไม่ขี้กลัวน่ะเร็ว ขึ้นมา ทุกทีหน่องต้องไปอยู่ข้างหลังเขาเหมือนเหมือนเด็กขี้กลัวเอาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาสัญชัยมามาสัญชัย โอ้ยสัญชัยเอ้ยสัญชัยขี้กลัวจริงๆเลย มาเร็วสัญชัย อ่ะอ่ะไปอยู่ข้างหลังให้ให้สัญชัยช่วยให้สัญชัยขึ้น อ่ะ โอ้ยฉันก็ลุกลำบากเหลือเกินไม่ไหวแล้วนะเนี่ยสัญชัย อ่ะ อ่ะมาอยู่ข้างหลังสัญชัยอ่ะอยู่ข้างหลังแล้วโอ้โอ้ขึ้นอีกเอาเอาเอา อ่ะอ่ะอ่ะหมดแรงเหรออ่ะอ่ะโอ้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 ขึ้นอ่ะขึ้นเร็วอ่ะขึ้นอ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะขึ้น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 ฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ ไหนฝั่งไหน อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ สัญชัยเอ้ยสัญชัย สัญชัยแรงน้อยจังอ่ะขึ้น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 อ่ะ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 ช้อนก้นช้อนก้น อุ้ยเดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังแอนเดี๋ยวหลังแอนอ่ะขึ้นอ่ะอ่ะช่วยสัญชัยอ่ะช่วยสัญชัยอุ๊บอุ๊บปุ๊บ อ่ะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อุ๊บ อ่ะไม่ลงสิอ่ะได้มาแล้วขั้นหนึ่งไงขั้นหนึ่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งขึ้นอีกขั้นหนึ่งโอ้โอ้ยเก่งมากโอ้โหสัญชัย no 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 โอ้อุ้ย ไอ้ย โอ้ย อ่ะ โอ้ยสะดุดเลย สาย กลัวเขาจะลงไปบันได โอ้ย โอ้ยตายตาย โอ้ยสัญชัยเขาร้องดังมากเลย โอ้ยสัญชัยเอ้ย โอ้ย สะเทือนพุงไหมเนี่ยสะเทือนพุงไหมเนี่ย มาสัญชัยมาฉี่นะสัญชัย เข้าที่ไปละ เข้าที่นอนไปแล้วเหรอ สัญชัยฉี่ละ ฉี่ไปไปฉี่กัน ไปฉี่กันไป